วันนี้วันหยุด สมศรีบ่ได้ทำงาน สมศรีจะจอผักกาด อันนี้ข่ากับมะขาม สมศรีเอาใส่ลงไปแล้วตะกี้ ตอนใส่บ่ได้ <laughs> เอาลงสักกำ อันนี้หอม สมศรีตุ๊บหอมใส่ตวย จอผักกาด ผักกาดเก็บมาจากบ้านแม่เฒ่า แด่ผม 2 อาทิตย์ที่แล้วบ่ มันเหลืออยู่ สมศรีก็เลยจะเอามาจอ วันนี้วันศุกร์ บ่ได้ทำงานวันเนี้ย วันนี้ฝรั่งหยุด เป๋นวันหยุดของเขา วันหยุดตี้คนทั้งประเทศนี่แหละหยุด สมศรีก็เลยอยู่บ้าน อันนี้ใส่ชูรส ใส่รสดีลงไป จอผักกาดนะคะ จอผักกาด <laughs> น้ำพริกต้องต๋ามสมศรี เดี๋ยวแม่ตี๋นะคะ เออ เดี๋ยว หมาก็ค้าง ใส่น้ำห่าเหีย มีบากแต่ อันนี้สมศรีก็ใส่น้ำห่าลงไป ตื่นเจ๊ามาก็บ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋น เอาผักกาด เอาผักกาดมาผ่อ เออ ยังมีอยู่ ดอกมันยังงามอยู่ สมศรีก็เลยจะเอามาจอ ผักอะหยัง ผักคะน้าฝรั่งไอ้กัดเปิ้นว่า นี่แหละ จอ มันต้องจอเมินอะ จอเมินมันเละมันหลำ เอาผักใส่แล้วก็บอกหื้อมันหยอบลงไปเดียวกั๋น แล้วก็ปด ฝนก็ตกตังนอกไง ไปไหนก็บ่ได้วันหยุดอะ ต๋อนแรกว่าจะหื้อคุณสามีปาไปเก็บหอย หอยนางรม ฝนมันตก ก็เลยบ่ไป ก็เลยบ่ได้ไปไหน นอนอยู่บ้าน วันหยุดทั้งที เฮ้ย สมศรีนะ สมศรี นอนอยู่บ้านก็แล้วกั๋น เอ้ย ทำงานก็เหนื่อย 2 ปี๋ สมศรีจะไปอยู่เมืองไทยละ เบื่อละ คิดว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทย มัน 2 ปี๋ ต๋อนแรกว่า 5 ปี๋ มันเมินไปก้า 5 ปี๋ เอา 2 ปี๋ก็ปอ <laughs> เอ้ย จิ้มแล้วก็เหมาะละ มันเมินนะ กิ๋นเตี้ยก็ลำอยู่ จอผักกาด เหมาะ เหมาะ เหมาะอยู่ แก๋งใส่จิ๊น แก๋งใส่หยังก็ลำ ลำ กิ๋นจิ๊น กิ๋นจิ๊นตังวันก็ลำ กิ๋นน้ำพริกพ่องก็ <laughs> เนาะ เออ ก๋ายวันเลย ฝนตก ก่ำลังหายหนาวกับฝนตก ได้ไปไหนอะ อยู่กับบ้านน่ะ อัน ตั้งแต่ข่าวพระบิดา สมศรีก่ำลังจะกิ๋นข้าววันเนี้ย <laughs> 2-3 วันก่อนกิ๋นข้าวบ่ลำ <laughs> เนี่ยกิ๋นลูก 2-3 วันก่อนตี้ข่าวพระบิดาดังๆ อะ วันนี้ข่าวพระบิดาหยังอะ อยู่บ้านบ่ฮู้จะเยียะหยัง จอผักกาดกิ๋นกั๋นแล้วกั๋น อยากกิ๋นข้าว มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเด้อ น้ำพริกต๋ำใส่ตู้เย็นไว้หลายวันละ เวลาไปทำงานมาอิดๆ ก็มีหยังกิ๋นกะน้ำพริกน่ะมาจ้ำ มันเหลืออยู่ก็ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้กากหมู ทอดตะกี้นี่ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเด้อ เหมาะก่ะ <laughs> ผักกาดจ้อนนี่นะ จอผักกาด จอผักกาด ลำวันเนี่ย กิ๋นข้าววันนี้ วันนี้กิ๋นข้าวลำมาวันเนี่ย สมศรีอะ <laughs> ได้กิ๋นข้าวลำมาหลายวันละ ข่าวพระบิดา <laughs> มากิ๋นข้าวตวยกั๋น สมศรีจะไปกิ๋นข้าวก่อนเต๊อะอี้เด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า